ผู้หญิงที่ผู้ชายอยากจะชัดเจนด้วยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าผู้หญิงคนนั้นต้องสวยต้องน่ารักต้องเป็นคนดีไม่ใช่แบบนั้นครับอย่างที่หลายคนเข้าใจจริงๆแล้วคุณสมบัติพวกนี้สวยน่ารักเป็นคนดีครับเป็นคุณสมบัติที่ดีนะแต่ว่ามันไม่ใช่องค์ประกอบที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยอยากจะชัดเจนด้วยจริงๆแต่ถามว่าความอยากชัดเจนเนี่ยมันมีองค์ประกอบนี้อยู่ในนั้นไหมสำหรับหลายคนก็มีครับแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดแน่นอนแล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่ทำให้ผู้ชายอยากจะชัดเจนกับผู้หญิงสักคนหนึ่งจริงๆแล้วมันมาจากตัวตนภายในครับที่ผู้หญิงคนนั้นเป็นซึ่งมันต้องมีอะไรบ้างที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยอยากจะชัดเจนกับเรามาดูเลยครับข้อที่หนึ่งครับก็คือคุณต้องรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรครับอะไรคือมาตรฐานในความสัมพันธ์ของคุณที่คุณต้องการรู้ชัดเจนว่าสเปคตัวเองเป็นแบบไหนคนแบบไหนที่ฉันจะเอาคนแบบไหนที่ฉันจะไม่เอาและเมื่อฉันเจอคนที่ฉันจะไม่เอาฉันกล้าจะตัดทิ้งได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งเสียดายถึงแม้ว่าจะรู้สึกดีกับเขารักเขาแค่ไหนก็ตามนี่คือความชัดเจนเพราะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเพราะฉะนั้นนะครับคนแบบนี้จะรู้ครับว่าตัวเองเป็นคนที่เลือกได้สามารถกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ได้ไม่จำเป็นต้องมารอให้เขากำหนดให้ว่าต้องไปทางไหนจะจริงจังหรือไม่จริงจังดีแต่เรารู้คุณค่าตัวเองและไม่ยอมให้ใครมากำหนดทิศทางความสัมพันธ์ด้วยเพราะเขารู้ว่าเขาคู่ควรกับอะไรและไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในจุดที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ต่อมาข้อที่สองครับคือไม่เอาความสุขไปแขวนไว้ที่ใครครับผู้หญิงแบบนี้ครับสามารถมีความสุขกับชีวิตตัวเองได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งใครไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความสุขกับชีวิตของคนที่เขาคุยด้วยหรือคบหาด้วยเลยเขาก็มีความสุขครับแต่ความสุขที่เขาอยู่กับคนคนนั้นนะครับมันเป็นความสุขแบบเป็นโบนัสที่เป็นส่วนเสริมในชีวิตเขาซึ่งต่อให้ไม่มีก็ไม่เป็นไรหรือมีก็ดีไปอีกแบบไม่ใช่ถึงกับว่าไม่มีปุ๊บขาดไม่ได้จะเป็นจะตายเขาเป็นแบบนี้ได้ไงเขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเขารู้ว่าชีวิตของเขาเขากำลังเดินไปทางไหนมีเป้าหมายอะไรอะไรคือ passion ในชีวิตเขาที่เขาให้ความสำคัญมีชีวิตที่เติมเต็มในแบบของตัวเองและผู้ชายรู้สึกได้ครับว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้ดูเต็มจังจนเขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้สามารถยืนได้ด้วยตัวเองและไม่จำเป็นต้องมาง้อเขาไม่ต้องมาตามเขาเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆทั่วไปและบางทีโลกของผู้หญิงคนนี้ยังกลับน่าค้นหาซะด้วยทำให้ผู้ชายคนนี้อยากเข้าไปเรียนรู้โลกของเขาว่ามันเป็นยังไงมันสนุกยังไงและอันนี้คือเสน่ห์ครับต่อมาข้อที่สามครับก็คืออยู่ด้วยแล้วสบายใจครับถึงแม้ผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่ดูมีขอบเขตชัดเจนดูเป็นคนเด็ดขาดดูเป็นคนมั่นใจแต่ในอีกมุมนึงเขาก็มีความอ่อนโยนน่ารักขี้อ้อนแบบผู้หญิงมุ้งมิ้งทั่วไปมุม contrast แบบนี้ครับมันคือเสน่ห์ที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเออคนคนนี้น่าค้นหาจังอยู่ด้วยแล้วรู้สึกไม่น่าเบื่อจังเลยแล้วก็อยู่ด้วยแล้วไม่เครียดด้วยสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ทั้งเขาและเราอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากครับกับการเป็นอยู่ร่วมกันเพราะคนเราครับอยู่ด้วยกันจากสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างเป็นจะอยู่กันได้ไม่ได้มันก็วัดกันตรงนี้เลยเพราะว่ามันต้องอยู่ด้วยกันบ่อยๆคนที่จะเป็นแฟนกันงั้นการเป็นตรงนี้ที่ทำให้รู้สึกสบายใจเหมือนเพื่อนสนิทปลอดภัยอุ่นใจตลกเฮฮามันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการตัดสินใจว่าเขาอยากจะอยู่คนคนนี้ไปนานๆไหมต่อมาข้อที่สี่ครับก็คือมีจุดยืนชัดเจนครับ ผู้หญิงที่ไม่ต้องมานั่งกดดันว่าสถานะมันต้องเป็นยังไงเธอต้องเป็นแฟนฉันสิต้องชัดเจนกับฉันนะแต่ว่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันโตไปตามธรรมชาติไม่รีบร้อนไม่กดดันแต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้ผู้ชายรู้ด้วยว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงประเภทที่ว่าจะมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความชัดเจนได้เพราะฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไรและฉันแสดงออกจุดยืนตรงนี้ไปให้เธอรู้โดยที่บางทีอาจจะไม่ต้องพูดด้วยซ้ำซึ่งนี่ไม่ใช่การที่เขามานั่งร้องขอสถานะกับผู้ชายแต่มันคือการแสดงจุดยืนให้ผู้ชายรู้เองว่าถ้าผู้ชายไม่ให้สถานะเขาจนเขารู้สึกว่านี่ไม่ใช่ที่ของเขาเขาพร้อมจะไปทันทีต่อมาข้อที่ห้าครับก็คือกล้าที่จะเดินออกมาถ้าไม่ใช่ผู้หญิงที่รู้คุณค่าตัวเองครับจะรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลารอใครถ้าหากว่าในความสัมพันธ์นี้เราต้องอยู่แบบเป็นตัวเลือกอยู่แบบลับๆอยู่แบบไม่ชัดเจนอยู่แบบรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าก็ไม่ต้องมาเสียเวลารอครับเพราะเขารู้ว่าต่อให้ไม่มีผู้ชายคนนี้สิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขามีคุณค่าของเขาเขาก็สามารถหาผู้ชายที่ดีกว่านี้ได้และเขาไม่จำเป็นต้องรีบมีใครด้วยเพราะเขามีความสุขกับชีวิตที่ตัวเองเป็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่จำเป็นต้องกลัวที่จะเสียใครไปครับแต่ทางกลับกันคนที่ควรจะเสียดายต้องเป็นอีกฝ่ายหนึ่งต่างหากที่ไม่ยอมให้ความชัดเจนกับเขาและเขาก็กล้าที่จะเดินหน้าต่อไปโดยที่ไม่ต้องมานั่งแคร์ข้างหลังและนี่ครับคือห้าคุณสมบัติที่ถ้าผู้หญิงคนไหนมีนะผมบอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากๆที่ผู้ชายจะอยากชัดเจนกับคุณด้วยแต่ถ้าหากว่าใครยังไม่มีห้าข้อนี้แล้วอยากจะปั้นห้าข้อนี้ให้ได้ในคอร์ส Chase Me จะบอกหมดเลยว่าวิธีการทำให้คุณเป็นคนที่มีคุณค่าจนผู้ชายอยากวิ่งตามต้องทำยังไงผมบอกนะว่าการที่ใครสักคนหนึ่งอยากวิ่งตามคุณไม่แปลว่าคุณต้องมานั่งเล่นเกมเก่งจิตวิทยาในความสัมพันธ์เยอะแยะมากมายอันนั้นมันเป็นเพียงแค่คอนเซปต์สิ่งที่มันเป็นจริงๆคือภายในคุณต่างหากคุณค่าคุณต่างหากที่ทำให้ผู้ชายอยากวิ่งตามนั้นคุณจะบิวมันขึ้นมายังไงในคอร์สนี้บอกหมดทั้งคอนเซปต์ทั้งวิธีการสร้างคุณค่าใครสนใจคุณสามารถแอดไลน์ที่แอด Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ